เข้ามาโหลดกันเยอะๆครับกับเกมนี้ครับ Ragnarok Idle Adventure Plus เกมนี้มันน่าสนใจ เออ อย่างแรกเลยนะใครที่ชอบแบบว่าไม่ชอบเสียเวลากับการมานั่งจี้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 จิ้ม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 อยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะครับ เกมนี้ตอบโจทย์แล้วก็คนที่ชอบ Ragnarok ก็ยิ่งตอบโจทย์ใหญ่ แต่บางคนเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ได้เล่นบนโทรศัพท์มือถือเล่นบนคอมก็เล่นได้นะครับผมมันจะมีพวกอะไรนะโปรแกรมจำลองเกมโทรศัพท์มือถือเล่นในคอม อันนี้ก็คือเล่นได้ เริ่มต้นการประชนภัย ใครที่เคยเล่นเอ่อในภาคก่อนหน้านี้ครับก็จะรู้วิธีการเล่นหน่อย แต่พี่ก็เล่นมาสักพักใหญ่ๆเลยแหละ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องต่างๆนะครับผมเนื้อเรื่องก็น่าสนใจ ด้วยความที่มันเป็น idle มันก็จะตีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราเปิดเอ่อเกมเอาไว้มันก็จะได้ของมั่งได้ อี เอ็กซ์ พี มั่งได้อะไรมั่งแต่ตอนนี้มันกำลังสอนให้เราไปตุ๋ยบอส ช่วงแรกๆมันจะง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก มีอะไรมั่งเอ่ย อ่ะมีให้ใส่ชุดใช่ไหมอ๋อ เรียนรู้ skill ช่วงต้นๆเกมเนี่ยพี่มองว่าเล่นเล่นชิวๆเลยครับ แต่หลังๆเนี่ยก็คือต้องใช้เวลานิดนึงคำว่าใช้เวลาของพี่เนี่ยมันก็ไม่ได้นานนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเกม idle อ่ะมันไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้ มันก็เก็บเลเวลเองอะไรเองอะไรเงี้ย ที่พี่เคยทำนะ คือเข้ามาเล่น quest ประจำวันทำกิจกรรมร่วมกับเขาอย่างน้อยเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าไม่ถนัดเรื่อง skill play อะไรสักเท่าไหร่นะ แต่ชอบ Ragnarok ไง คนที่อยากลองเกมแนวแนวนี้ พี่คิดว่า Ragnarok Idle Adventure Plus เนี่ย มันตอบโจทย์ด้วยเรื่องภาพด้วยภาพก็สวยนะ แล้วก็ได้ความคลาสสิกแล้วกัน ที่สำคัญมีภาษาไทยไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยมีภาษาไทยหรือเปล่า มีมีมีจริง ๆ แล้วนะครับผมในปาร์ตี้เราอ่ะจะไม่ได้มีแค่หนึ่งคนนะครับ จริง ๆ มันมีหลายคน แต่ต้องเล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีสล็อตอยู่สี่สล็อตเห็นไหมเราก็จะสามารถแบบ mix อาชีพได้ว่าเราอยากมีอาชีพอะไรในปาร์ตี้เรา เออ เราก็เลือกว่าเราจะเป็นอาชีพอะไรก่อน แล้วก็จะมีอาชีพอะไรในปาร์ตี้เราแต่พี่เป็น swordsman เมื่อครั้งที่แล้วที่พี่เล่นพี่น่าจะเล่น sword นะครับแล้วเปลี่ยนเป็น Crusade เออได้เปลี่ยนเป็น Crusader เพราะนั้นแล้วเล่น sword ดีกว่าอ่าแล้วมันมี skill ใหม่นะครับนี่ ชื่อ skill ก็คุ้นๆกันเลยฮะสำหรับคนที่เคยเล่น Ragnarok อยู่แล้ว คือแล้วเราเนี่ยสามารถเรียง skill ให้มันใช้งานได้ด้วยนะครับอันนี้ และจริงๆเกมนี้มันมีลึกกว่านั้นนะ มันมีลึกกับการที่แบบมานั่งปล่อยมอนของเราตีไปเรื่อยๆมันมันลึกกว่านั้นเยอะเลยนะครับเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันจะซึมซับไปเอง แล้วเราก็จะแบบว่ามานั่ง manage นู่นนี่นั่นเองมันจะสนุกมาก อ่า นี่มันเป็นหน้า stat นะครับ เราสามารถกดคำว่าแนะนำถ้าไม่รู้ว่าเราจะลงที่ไหนดีก็แนะนำแม่งเลย ก็จบไป อันนี้ก็ให้มันแนะนำก่อน ให้มันแนะนำก่อนว่าเอ้ยลงนี้ดีกว่านี่ให้มันลงวิทย์ซะเยอะเลยว่ะนี้ ของสวมใส่เนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ครับ สวมใส่ auto แค่ไม่ต้องกดอะไรเยอะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ เออโอ้ยเยอะเว้ย กิจกรรมเยอะมาก จริง ๆ แล้วเขาจะมีกิจกรรมแจกเพชรนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยนะฮะ แต่พี่อยากให้ทุกคนลองมาเล่นเกมนี้ดู เล่นแบบเพลินๆ ค่อยๆ บิวตัวเองไป ที่พี่เล่นก็พี่ก็เล่นอย่างนี้นะ เพราะว่ามันก็เป็น challenge ตัวเองก็เอ้ย นี่ไง เราสามารถที่จะเรียกใครได้มั่ง ตอนนี้น่าจะเรียก mage ได้คนเดียวใช่ไหมเอาเรียก mage มาก็ได้ พอเสร็จปุ๊บอ่าจะเป็นตัวละครสองตัวใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีเอ่อภารกิจหลักภารกิจรองภารกิจประจำวันนะฮะแต่เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่พี่ชอบมากครับเข้าขั้นแบบว่าชอบติดเลยดีกว่าและเป็นคนชอบแล็กด้วยพี่พี่เป็นคนที่ใช้ skill play ในการเล่นแล็กไม่เก่งเว้ยแต่ชอบให้มันเป็นอย่างเงี้ยอะชอบมาวิเคราะห์มากกว่าแล้วให้ตัวเกมเล่นให้ง่ายดีแต่พี่แนะนำนะที่พี่เคยทำนะเว้ยที่พี่เคยทำก็คือพี่จะมีสอดหนึ่งแล้วก็มีนักเวทสองนักเวทสองก็คือวิสาดหนึ่งแล้วก็เสกหนึ่งครับอันอันสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นอาโคก็คือพีทนั่นแหละคอยซับให้นี่ที่ที่พี่เคยเล่นนะแต่คนอื่นเขาก็จะมีบิวของตัวเองนะครับ จัดไปชอบเหลือเกินตอนต้นเกมนะแจกของอย่างเยอะเลยพี่ว่านะร้อยทั้งร้อยคนที่ชอบแล็กด้วยแล้วก็นี่โดยแม็กติดอย่างเงี้ยมันจะนั่งกดไปเรื่อยๆอาตีก็คือไม่ต้องนั่งกดก็ได้มันนั่งดูมันก็เพลินแล้วเห็นมันวิ่งวิ่งแล้วไปตีโปลิงมั่งวิ่งวิ่งแล้วไปตีอะไรอย่างเงี้ยมึงลองโหลดดูมึงลองโหลดดูจริงๆมันมีระบบเยอะมากเลยนะครับระบบ พี วี พี ระบบตีบอสเห็นไหมมันจะมีห้องล็อกอยู่เต็มไปหมดเลยครับมีอัญเชิญมี dungeon นะมันมันจะค่อยๆปลดไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งเพราะว่ามันคล้ายๆกับเขาจะสอนเราไปเรื่อยๆเออนั่นแหละแล้วระหว่างปลดเราก็จะเริ่มรู้วิธีการเล่นเริ่มรู้วิธีการวางแผนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วสมมติว่าสมมติว่าพวกเองหลับและเองไม่ได้เปิดไอ้พวกนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าเองกลัวแบตหมดมั่งอะไรมั่งไม่เป็นไรครับผมคือพอเองตื่นขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวโปลิงนี้ละมั้ง คือมันจะคอยเก็บของให้ตลอดเวลานะครับก็มากดทีเดียวมันก็จะปึ๊บได้เงินได้อะไรก็ว่ากันไปมึงไม่ต้องกลัวมึงไม่ต้องเปิดเครื่องตลอดเวลาก็ได้มึงเล่นเสร็จปุ๊บแล้วมึงก็ปิดพักไปอะไรก็ได้แล้วมันก็เปิดมาอีกทีนึงก็ได้เออแต่ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่มาแนะนำได้นะว่าเราใช้เซตอะไรอยากรู้อ่ะแล้วก็พี่พี่แนะนำก็คือเล่นไปสักพักหนึ่งแต่ไม่ยาก เออและทุกคนสามารถเล่นได้เดี๋ยวพี่จะอธิบายบางโหมดแล้วกันที่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อคนเล่นใหม่สมาคมกอบลินเวลาเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้เอ่อ monster spirit point แล้วก็กดต่อสู้เลยฮะท้าสู้หรือหรืออะไรกดไปเลยครับอันนี้มันก็จะเป็นรูป emotion อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะได้คัมภีร์นี้มาครับคัมภีร์นี้ไว้ทำอะไร up skill อันนี้มี trick นิดนึงถ้าสมมติว่าเราเจอสีม่วงๆเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นแผ่นสีม่วงๆเงี้ยแล้วก็เป็น ghost ที่แนะนำว่าให้กดไปเถอะครับแต่ถ้าเป็นโปลิงอย่างนี้พี่ว่ารอก่อนหรือก็กดข้ามหรืออะไรไปก็ได้นะแต่สีทองนี่กดไปเลยครับผมเพราะว่าจะได้เห็นไหมเนี่ยเราวัดจากคัมภีร์เลยนะครับ หกพัน คัมภีร์วันหนึ่งอ่ะน่าจะกดได้ประมาณสิบครั้งเพราะนั้นแล้วเลือกกดให้มันคุ้มที่สุดนะต่อไป อ่านี่สนามฝึกซ้อมรบครับตรงนี้จะเดือดนิดนึงครับเพราะว่าการยืนตรงนี้เราจะได้ของด้วยยิ่งเรายืนสูงๆเนี่ยสีน้ำเงินสีฟ้าสีอะไรเงี้ยสีม่วงก็จะได้ของที่ดีต่างกันเพราะนั้นแล้วสมมุติว่าเรามายืนจุดแล้วเรามีแต้มน้อยเราสามารถโดนเขามาตีแล้วก็มายึดที่ของเราได้นะครับนี่นี่นี่ห้องสะสมคือเล่นไปเรื่อยๆมันจะปลดห้องไปเรื่อยๆครับห้องสะสมก็คือเวลาเราได้การ์ดมาเนี่ยได้การ์ดใหม่เนาะแล้วเราก็กดรับทั้งหมดเนี่ยมันจะให้เป็นเป็นเหรียญทองมาครับเอาเหรียญทองไปทำอย่างอื่นได้มีร้านค้า เออไอร้านค้าอันเนี้ยก็อยากจะแนะนำอยู่ว่าให้ซื้ออะไรไว้ดี จริง ๆ แล้วนะสิ่งที่ต้องซื้อก็คืออันนี้ครับผม อันนี้คือแนะนำเลยที่ต้องซื้อทุกวันนะครับ มันก็จะมีพวกตลาดมืดเนี่ยจะมีของลดราคาอยู่เนี่ยเสื้อสีม่วงอันเนี้ย drop ยาก drop เย็น หรือมันแบบว่าเราอยากได้แล้วก็กดซื้อตรงนี้ไปเลย เพราะว่าส่วนใหญ่พี่ก็กดซื้อตรงนี้เหมือนกันหอคอยฝึกฝนหอคอยฝึกฝนนี่นะครับก็เอาไว้สู้เพื่อ อี เอ็กซ์ พี แล้วกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็จะได้พวกอันนี้มาก็เอาไอ้ขวดม่วงๆเนี่ยไป up level ของฮีโร่ของเรา อย่างที่บอกไว้นะครับ เกมนี้เรานอนเราหลับเราตื่นขึ้นมาเราก็ได้ของอยู่ดีนะ ภาพสวยด้วย แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ เออ จริงๆ ชวนเพื่อนเล่นก็ได้ เพราะว่ามันจะสนุกไง ถ้ามีกิลมีอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าเอฟเฟกต์มันสวยนะ มันโอเคอยู่นะ เออ อีกอย่างหนึ่งมันมีไอ้นี่นี่หว่ากุญแจเราจะเอาไว้สุ่มของได้เดี๋ยวพี่จะไปสุ่มดูเพราะว่าพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเขาจะแจกกุญแจมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราทำ daily quest quest ประจำสัปดาห์ได้เขาก็จะแจกแจกแจกมาเรื่อยๆแล้วก็สะสมแล้วก็เอามาเปิดได้เดี๋ยวเดี๋ยวที่พี่จะเปิดให้ดูมาที่อัญเชิญตอนนี้พี่มีอยู่ประมาณยี่สิบแปดอัญเชิญก็จะได้พวกการ์ดด้วยอะไรด้วยมันมีหลายหน้าเลยกันไหมโอ้จะมีหลายอันมากเลยอ่ะลองอัญเชิญก่อนแล้วกันสักยี่สิบดอกไปยี่สิบดอกไปเอาหน่อยหน่อยหน่อยวัดดวงกันนิดนึง ได้การ์ดมา normal card normal card normal card อ่าโอเคก็ได้เป็น mini boss นะครับการ์ด mini boss มาก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันมันมันแจกกุญแจให้บ่อยเพราะมากพอสมควรครับเพราะนั้นก็ไม่ได้ไม่อะไรอะถือว่าเป็นกำไรแล้วกันจากการที่เปิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ส่วนการ์ดพวกนี้เอาไว้ทำอะไรครับก็เอาไว้ใส่เอ่อชุดต่างเออ เอ็ม วี พี ว่าบอสนกฮูกไม่รู้ดีเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ์ดที่เราได้มาเนี่ยถ้าเอามาใส่แล้วเนี่ยจะจะจะเฟี้ยวเงาะหรือเปล่าแต่การ์ดที่ได้มาใหม่พี่ว่า work กว่าเออการ์ดนี่เว้ยนี่แหละครับคือระบบการ์ดเนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นเอางี้พอเองเปิดนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือสมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอา ยู ไอ ดี มาให้พี่เดี๋ยวพี่ add ไปแล้วกันหรือไม่ก็ชื่อก็ได้หรืออะไรก็ได้เออเอาเอาไม้พี่ add ไปได้เดี๋ยวพี่ add ไปพี่อยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรนี่ไงเซิร์ฟเวอร์ ใช่ไหมอ๋อพี่อยู่ที่โฮมเมดสี่อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่พี่อยู่นะอย่าลืมนะอย่าลืมนะอันนี้แนะนำเกมเล่นง่ายครับแล้วก็ภาพสวยเดี๋ยวลิงก์โหลดเดี๋ยวพี่ก็จะเอาไว้คอมเมนต์ด้านล่างเช่นกันจะได้โหลดกันง่ายๆขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ Ragnarok Idle Adventure Plus.